Mazda จับมือ Panasonic พัฒนาแบตเตอรี่ทรงกระบอกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน อัปเดตวงการแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าจาก Panasonic นะครับสำหรับ อี พี นี้ ซึ่งล่าสุดทาง Panasonic Energy จำกัด หนึ่งในบริษัทซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ Panasonic และ Mazda Motor Corporation ได้ประกาศว่าทั้งสองนะครับมีความพร้อมสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ชนิดรูปทรงกระบอกสำหรับนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตในเจเนอเรชันถัดไป และคาดว่าจะติดตั้งในยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตของ Mazda ที่มีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งการประกาศจับมือนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความร่วมมือในระยะยาวของทั้งสองบริษัท และกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมในประเทศญี่ปุ่น ได้อนุมัติโครงการความร่วมมือของทั้งสองบริษัท ในการขยายกำลังการผลิตแบตเตอรี่ และการพัฒนาเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วในวันเดียวกันโดยแผนงานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของ Mazda นะครับ แบ่งเป็น สาม เฟส เพื่อให้สามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงตามกลไกของตลาดและความต้องการของลูกค้า ซึ่งภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ Mazda วางแผนเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่พัฒนาจากแพลตฟอร์ม อี วี ที่ออกแบบโดย Mazda เป็นครั้งแรก ส่วน Panasonic นะครับ ก็ได้ออกมาเผยว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ สำเร็จเรียบร้อยแล้วและเตรียมผลิตแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ สำหรับรถยนต์เมื่อการทดสอบสายการผลิตเสร็จสิ้น ซึ่งแบตเตอรี่ของ Panasonic นะครับ รู้จักกันจากการที่ติดตั้งในรถยนต์ของ Tesla โดยก่อนหน้านี้ Tesla ทั้งโมเดล สาม และโมเดล Y ใช้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ จาก Panasonic ซึ่งตัวเลข สี่หกแปดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือลักษณะแบตเตอรี่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตรและมีขนาดความสูง แปดสิบ มิลลิเมตร โดยแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ ของ Panasonic นะครับ สามารถรับกำลังไฟได้มากกว่าแบตเตอรี่รุ่นเดิม สามารถชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ในราวๆ สิบหก นาที ซึ่งเร็วกว่าแบตเตอรี่รุ่นเดิมเกือบ สิบ นาที โดยรองรับกำลังไฟอยู่ที่ราวๆ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ รวมถึงแบตเตอรี่รูปแบบใหม่นะครับ มีการระบายความร้อนที่ดีขึ้น และการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ ก็มีส่วนทำให้การใช้ไฟฟ้าลดลงจากแบตเตอรี่รูปแบบเดิม สำหรับโรงงานของ Panasonic ที่วากายามะนะครับ จะเป็นโรงงานแม่สำหรับผลิตแบตเตอรี่ชนิด สี่หกแปดศูนย์ และเป็นศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆต่อไป โดยมีพื้นที่กว่า หกหมื่น ตารางเมตร และมีพนักงานถึง สี่ร้อย คน ส่วนความคืบหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Mazda นะครับ ล่าสุดทาง Mazda อี แซด ซิก รถยนต์ไฟฟ้าจาก Mazda ที่มีการร่วมมือกับ changan ก็ได้มีการประกาศความสำเร็จในการออกจากสายการผลิตของโรงงานที่หนานจิง ซึ่งก็ถือว่าเป็นซีดาน flagship New Energy คันแรกของ changan Mazda ที่นำเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกของทั้งสองแบรนด์มารวมไว้ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับยังมีการสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับรถยนต์พลังงานใหม่ในการร่วมทุนครั้งนี้ นอกจากนี้นะครับ Mazda อี แซด ซิก ยังมีการตรวจสอบมาตรฐานต่างๆ หลังจากที่เริ่มออกจากสายการผลิต และมีการวิ่งทดสอบในที่ต่างๆของประเทศจีน เพื่อให้มั่นใจในประสบการณ์การขับขี่ของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นการทำความเร็วการเบรกหรือความปลอดภัยอื่นๆ แม้กระทั่งการควบคุมและความแม่นยำในการบังคับเลี้ยว ซึ่ง Mazda นะครับยังคงยึดอัตราส่วนของตัวถังแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ และได้เริ่มทดสอบกับความเร็วในระดับต่างๆ ซึ่ง Mazda อี แซด ซิก นะครับจะมีทั้งแบบ อี วี ล้วนและ อาร์ อี อี วี ซึ่งแบบ อี วี ล้วนนะครับจะสามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยสี่ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ส่วนแบบ อาร์ อี อี วี นะครับ จะสามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ โดยใช้ถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตร ติดตั้งกล้อง สี่ ตัว เรดาร์ สิบสอง ตัว ตัวถังใช้เหล็กที่มีความแข็งแรงสูงถึง สอง กิกะปาสคาล เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะวันนี้เรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. World กับเรา NEOTECH_THAILAND.